lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพรีวิวข้อมูลตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าตู้กาชาของเกม Honkai Star Rail ในครึ่งหลังของ patch นี้ เป็นตัวละครที่มีคนรอเยอะมากๆนะครับ ก็คือคุณแม่ Kafka นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครคุณแม่ธาตุไฟฟ้านะครับ สายสวยเด็ดเผ็ดแซ่บนะครับ นึกถึงตัวนี้เนี่ยพอไปนึกถึงเกม Genshin Impact ก็คล้ายๆเรเดนโชกุนอยู่นะ เอาจริงๆนะ ถึงความฮิตเนี่ยอาจจะไม่เท่าซะทีเดียวคือตอนนั้นโอ้โหท่าดึงดาบนี่ฮิตมากกระแสแรงจัดๆเลย คุณแม่ Kafka นี่ก็ถือเป็นตัวที่แรงสุดแล้วนะครับของ Honkai Star Rail นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมาดูกันว่าคุณแม่ Kafka ในเบื้องต้นนั้นทำอะไรได้บ้าง น่าเปิดขนาดไหนนะครับสำหรับ ไอ ดี สายฟรีหรือสายเติมไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะเพราะแน่นอน ไอ ดี ที่สายเติมเยอะหน่อยเนี่ยผมมั่นใจว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะเปิดอยู่แล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคอนเทนต์ของเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail นะครับและสุดท้ายนะครับฝากผู้สนับสนุนช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆโปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม โอเค กลับมาครับตอนนี้ Richman Shop เนี่ยก็สามารถเติมเกม Honkai Star Rail ได้ผ่าน ยู ไอ ดี แล้วนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดมากสามารถเข้าไปดูได้ที่ ไลน์ ของเขาเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ คุณแม่ Kafka นะครับก็เป็นตัวละครประเภทไฟฟ้านะธาตุลบล้าง ซึ่งสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะช็อตไฟฟ้าทำ damage ต่อเนื่องทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage รุนแรงขึ้นตอนเข้าสู่ turn ของเขานั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นการทำ damage ที่ค่อนข้างเฉพาะตัวนะและในเกมเนี่ยก็มีตัวละครประเภทนี้ไม่มากเท่าไหร่นะครับที่สามารถทำ damage ที่เขาเรียกว่า damage over time หรือ DOT damage ต่อเนื่องทุก turn นะครับอย่างเช่น serval ที่เป็นธาตุไฟฟ้าเหมือนกันนะครับและ sambo ที่เป็นธาตุลมนะครับแต่ก็ไม่ได้สามารถสร้างได้หรือทำให้ติดได้ทุก skill อย่างเช่นของ sambo เนี่ยก็จะสร้างตัว damage over time ได้จากพรสวรรค์ส่วนของ serval เนี่ยจะสร้างได้จากเทคนิคหรือกด skill ต่อสู้ใส่ ถ้าไม่ตายเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อมี ซี สี่ เท่านั้นนะครับแต่ Kafka เนี่ยพิเศษกว่าตัวสายเดียวกันก็คือมี skill ที่สามารถสร้าง damage over time ได้เยอะมากๆตั้งแต่ถ้าไม่ตายเทคนิคพรสวรรค์เรียกได้ว่าได้ทั้งตัวเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ของสาย damage ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับทีนี้ damage ต่อเนื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยก็คืออธิบายง่ายๆอีกทีหนึ่งนะครับคือ damage ที่มันจะอยู่ในรูปของสถานะผิดปกติที่ศัตรูโดนเข้าไปครับแล้วก็จะไปแปะไว้อยู่ในตัวศัตรูนี่แหละแล้วพอถึง turn ศัตรูปุ๊บ damage ก็จะเด้งขึ้นมานะครับโดยความแรงของ damage เด้งขึ้นมาเนี่ยคิดจาก attack ของตัวละครที่ทำให้เกิดสถานะนั้นกับโบนัสความเสียหายธาตุนะครับรวมถึงการลด defense เนี่ยก็จะทำให้ความแรงตัวนี้เนี่ยมากขึ้นได้เช่นกัน แต่อันนึงเนี่ยที่ไม่ได้คิดถึงเลยในการเกิด damage over time ตัวนี้เนี่ยก็คือค่า critical นะครับไอตัว damage ที่เด้งมาตอนเริ่ม turn ศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถติด cri ได้นะซึ่งในเกมตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ สี่ธาตุด้วยกันนะครับที่สามารถทำ damage over time ได้นะครับก็คือหนึ่งธาตุกายภาพนะครับธาตุกายภาพเนี่ยสามารถทำให้เกิดสถานะเลือดออกได้โดยเฉพาะเวลาเราเบรกมอนด้วยธาตุกายภาพนะซึ่งพอถึง turn มอนปุ๊บก็จะมีสัญลักษณ์ฟึบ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 แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมไปโดยที่แต่ละธาตุเนี่ยสูตรคูณมันจะแตกต่างกันนะอย่างเช่นธาตุกายภาพเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่ามันจะคิด damage ตรงเนี้ยตามเปอร์เซ็นต์ของเลือดมอนด้วยซึ่งเวลาไปเจอกับบอสที่มันเลือดเยอะมากเนี่ยเวลาเบรกด้วยธาตุกายภาพหรือติดสถานะอันเนี้ยเลือดออกเนี่ยมันก็จะแรงมากนั่นเองนะครับสองคือธาตุไฟนะครับก็จะมี damage จากการเผาไหม้นะซึ่งอันนี้เนี่ยสูตรของมันเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็เลยเป็น damage over time ที่ไม่ได้ฮิตมากขนาดนั้นสามแน่นอนนะครับคือที่เราพูดถึงกันธาตุไฟฟ้านะครับก็คือสถานะไฟช็อตซึ่งก็จะแรงกว่าเผาไหม้อยู่เพราะว่าตัวคูณมันเยอะกว่าและแน่นอนคือมันจะมีตัวคูณตาม skill ด้วยซึ่งตรงนี้แหละที่คุณแม่ Kafka เนี่ยทำให้ดีมากนะเนื่องจากโอ้โหได้ตัวคูณมาดีมากแล้วก็อีกอันหนึ่งคือธาตุลมซึ่งทำให้เกิดสถานะลมเฉือนได้นะครับซึ่งสถานะลมเฉือนเนี่ยสามารถ stack ทับๆกันได้ทำ damage รุนแรงขึ้นได้ด้วยส่วนธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะไม่เชิงเป็น damage over time เพราะว่ามันทำให้ศัตรูติดแข็งปุ๊บก็โดน damage นิดหน่อยตอนที่แบบน้ำแข็งแตกแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีต่อเนื่องมากกว่านั้นนะแต่ธาตุอื่นๆเนี่ยสามารถอยู่ได้มากกว่าหนึ่ง turn สองสาม turn ขึ้นไปได้เลยข้อเสียของ damage เหล่านี้เนี่ยก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งตอนที่เกิด damage over time เหล่านี้เนี่ยไอตัวหลอดจุดอ่อนของศัตรูเนี่ยจะไม่ได้ถูกลดลงนะครับก็คือ damage เนี่ยก็จะลดลงไปแต่ว่าการเบรกจุดอ่อนน่ะยังคงต้องใช้การตีด้วย skill ท่าหรือ ultimate อยู่ดีนะครับไม่สามารถแบบอ่ะ damage over time เผาปุ๊บหลอดเบรกลดลงอันนั้นทำไม่ได้นะครับสองคือสถานะต่างๆเหล่านี้อย่างที่บอกไปคือมันเป็นสถานะผิดปกติที่แปะอยู่ที่ตัวมอนเพราะฉะนั้นมันสามารถถูกลบออกได้ถ้าไปเจอพวกมอนที่มี skill ลบสถานะ debuff ต่างๆเนี่ยแบบล้าง buff ให้เพื่อนอย่างเงี้ยก็คือปวดหัวแน่นอนนะครับอันนี้เนี่ยก็จะสายนี้มันจะแพ้ทางไปเลยนะครับถ้ามอนสามารถลบพวกสถานะผิดปกติได้นะแล้วก็สุดท้ายคือมันต้องถึง turn ของศัตรูถึงจะทำ damage แปลว่าถ้าเกิดไปเล่นทีมคุณแม่ Kafka เนี่ยกับตัวละครบางตัวที่สามารถหน่วง turn ศัตรูได้ก็จะกลายเป็นว่า damage ที่เกิดขึ้นมันจะช้าลงนั่นเองครับอย่างเช่นเล่นคุณแม่ Kafka คู่กับพี่เวลอย่างเงี้ยพอพี่เวลหน่วงมอนไปด้วยหลุมดำของเขาเนี่ยกลายเป็นว่ามอนเลื่อนไม่ลดเลยนะเพราะพอไม่ถึง turn สักทีก็ไม่โดนเผาสักทีอะไรประมาณนี้นะทีนี้พูดถึง damage ต่อเนื่องหรือ damage over time ไปแล้วมาพูดถึงความสามารถของ Kafka กันบ้างนะครับหนึ่งครับก็คือ skill ต่อสู้ครับคือการสร้าง damage ไฟฟ้าใส่ศัตรูที่กำหนดหนึ่งตัวพร้อมสร้าง damage สายฟ้าแก่เป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงด้วยหากศัตรูที่กำหนดอยู่เนี่ยคือศัตรูเป้าหมายเนี่ยติดสถานะ damage ต่อเนื่องอยู่นะครับศัตรูเนี่ยจะโดน damage ที่โดนอยู่เนี่ยเท่ากับอัตราส่วนหนึ่งของ damage เดิมทันทีนะครับอธิบายง่ายอีกแบบหนึ่งก็คือ skill นี้เนี่ยทำ damage หมู่สามตัวใช่ไหมพร้อมกับบังคับให้ศัตรูตัวหลักเนี่ยโดน damage เผาต่อเนื่องทันทีเลยนะครับอันนี้คือความพิเศษของคุณแม่ Kafka ที่อุดจุดอ่อนข้อสามที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ได้คือต้องรอถึง turn ศัตรูเท่านั้นถึงมันจะเผาได้นะแต่ Kafka เนี่ยมี skill ที่แบบบังคับเผาณขณะที่เรากด skill ใส่เลยเผาไปเลยหนึ่งดอกปับแล้วก็พอถึง turn ศัตรูเนี่ยโดนเผาอีกหนึ่งดอกปับอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะซึ่ง skill ต่อสู้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับสองคือท่าไม้ตายเนี่ยคือการสร้าง damage ไฟฟ้าแก่ศัตรูทั้งหมดครับและแอนิเมชันยิงปืนนี่ผมชอบมาก <laughs> อย่างเท่เลยผมจำได้ผมเห็นตั้งแต่เกมเริ่มแรกเลยใช่ไหมที่ตอน บทบทนำอะไรเงี้ยนะให้เราเล่นด้วยนะให้เราเล่น Kafka ให้กดท่าไม้ตายด้วยนะเป็น tutorial อย่างเงี้ยนะก็คือทำให้ศัตรูเป้าหมายเนี่ยโดน damage และมีโอกาสติดสถานะช็อตไฟฟ้านะครับและศัตรูตัวไหนที่ติดช็อตไฟฟ้าอยู่เนี่ยจะโดน damage เท่ากับอัตราส่วนของ damage เดิมทันทีครับและแน่นอนตัวไหนที่ไม่ติดเนี่ยก็ติดไปเพิ่มด้วยโดยตัวที่ติดไปเพิ่มเนี่ยก็จะได้รับ damage ตาม attack ของเราเนี่ยเมื่อเริ่มต้นในแต่ละ turn นะครับก็แน่นอนท่านี้เอาใช้แปะสถานะช็อตไฟฟ้าหมู่ที่ดีมากเพราะโดนทุกตัวครับและไม่เพียงแค่นั้นมันบังคับให้เกิด damage ต่อเนื่องกับศัตรูที่ติดสถานะอยู่ด้วยก็คือเหมือนกับ skill ต่อสู้เลยนะครับเป็น damage หมู่ที่บอกเลยว่าโอ้โหทั้งเบรกดีทั้งมีความแรงระดับหนึ่งแปะไฟฟ้าช็อตอีกโอ้โหก็คือสุดยอดไปเลยสำหรับ skill นี้นะซึ่งทั้ง skill ต่อสู้และท่าไม้ตายเนี่ยโดนมอนมากกว่าหนึ่งตัวและเบรกมอนได้ดีมากด้วยนะครับคือคุณแม่ Kafka เนี่ยก็เป็นตัวที่เกิดมาเบรกท่าไฟฟ้าเนี่ยได้ดีมากเช่นกันจากสอง skill นี้นะแล้วก็สามคือเทคนิคนะครับก็คือเทคนิคคือเวลากดตอนอยู่ข้างนอกนะเพื่อเริ่มการต่อสู้นะก็จะทำการโจมตีศัตรูแล้วก็สร้าง damage ไฟฟ้าแก่ศัตรูทั้งหมดตอนเริ่มการต่อสู้นะครับแล้วก็สามารถมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูแต่ละตัวเนี่ยติดช็อตไฟฟ้าทันทีเลยเหมือนท่าไม้ตายเลยเป็นเวลาสอง turn นะครับแล้วก็สุดท้ายครับพรสวรรค์ของ Kafka ติดตัวเนี่ยก็คือหลังจากเพื่อนร่วมทีมของ Kafka โจมตีปกติใส่ศัตรู Kafka เนี่ยจะทำการโจมตีต่อเนื่องทันทีโอ้โหมี follow up ด้วยนะสร้าง damage ไฟฟ้าแก่เป้าหมายดังกล่าวและมีโอกาสทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยติดสถานะช็อตไฟฟ้าที่เทียบเท่ากับท่าไม้ตายเป็นเวลาสอง turn ด้วยนะครับโดยเฟสนี้จะเกิดขึ้นได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งนั่นเท่ากับว่าคุณแม่ Kafka เนี่ยไม่ใช่แค่แปะการช็อตไฟฟ้าได้จาก skill เท่านั้นนะคือเพื่อนโจมตีแล้วเนี่ยติด passive ตี follow up เนี่ยก็แปะช็อตไฟฟ้าได้ด้วยนะครับก็คือได้ turn ฟรีแปะไฟฟ้าฟรีได้เลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับแต่แน่นอนเงื่อนไขคือต้องมีเพื่อนที่ตีปกติซึ่งแน่นอนมันมีอยู่แล้วอ่ะมันมันคือการเก็บแต้ม skill อะนะตัว heal อะไรตัวเนี่ยก็เวลาถึง turn ก็ตีปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากทุก skill ของคุณแม่เนี่ยก็คือ sync กันดีหมดเลยนะโดยเฉพาะความสามารถที่ทำให้เกิด damage ทันทีได้จากสถานะช็อตไฟฟ้าและยังเบรกศัตรูได้โหดมากอีกด้วยคือเบรกหมู่หลายตัวก็ดีด้วยนะครับทีนี้มาดูที่ Eidolon กันบ้างนะครับ อี หนึ่ง ของ Kafka เนี่ยก็คือเมื่อเกิดการโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์นะครับจะมีโอกาสพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายได้รับ damage ต่อเนื่องเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับอันนี้เนี่ยก็เอาเรื่องนะเพิ่ม damage ให้แรงขึ้นมาอีกแต่มันก็จะติดกับมอนตัวเดียวเนาะ อี สอง เนี่ยโหดนะครับก็คือเมื่อ Kafka เนี่ยแค่อยู่ในการต่อสู้นะฝ่ายตัวทั้งหมดเนี่ยจะสร้าง damage ต่อเนื่องเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือทั้ง อี หนึ่ง อี สอง เนี่ยเหมาะสุดๆสำหรับผู้เล่นที่จะเล่นเป็นทีม DOT ล้วนเลยนะครับคือเมื่อคุณแม่อยู่ในสนามเนี่ยทำอะไรนู่นนั่นนี่ตีเข้าไปหรือแค่ยืนเนี่ยคือ damage ไม่ใช่แค่ของตัวเองที่จะแรงขึ้นนะครับแต่ของเพื่อนเนี่ยที่มันเผาๆเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะส่วนของ อี สาม เขาก็จะบวกเลเวล skill ต่อสู้สองแต้มนะแล้วก็ อี สี่ ครับเมื่อศัตรูเป้าหมายได้รับ damage จากสถานะช็อตไฟฟ้าที่เราสร้างขึ้นเนี่ยจะฟื้นฟูพลังงานให้กับ Kafka เพิ่มเติมสองหน่วยครับดูดูเผินๆเหมือนแค่สองหน่วยนะแต่ว่าโอ้โหคือดูสิว่า Kafka แปะได้กี่แหล่งแปะได้กี่ตัวเพราะฉะนั้นทำให้เราเนี่ยสามารถวน ulti ได้ถี่มากขึ้นเพราะท่าไม้ตาย Kafka เนี่ยเป็นแหล่ง damage ชั้นดีอีกหนึ่งทางและเป็นการแปะไฟฟ้าหมู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งกดได้ถี่ขึ้นก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ อี ห้า แน่นอนก็คือบวกเลเวลท่าไม้ตายนะและสุดท้าย อี หก ครับทำให้ตัวคูณ damage ของสถานะช็อตไฟฟ้าที่ศัตรูเป้าหมายติดไม่ว่าจากทางไหนก็ตามนะแต่ท่าไม้ตายเทคนิคในการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและขยายเวลาของสถานะช็อตไฟฟ้านานไปอีกหนึ่ง turn ถ้าใครคิดว่าที่ผ่านมา damage ยังแรงไม่พอไม่สะใจ บอกเลยว่า อี หก นี้เนี่ยขี้โกงแล้วก็บ้าบอมากๆ คือมันแรงแบบคือแรงเวอร์วังไปเลย <laughs> คิดไม่ออกเพิ่มตัวคูณให้นะโอ้โหนี่คือสุดปังนะแต่แน่นอนคือ อี หก มันก็มันก็ควรจะโกงอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นสำหรับแบบจุดคุ้มทุนนะก็คือจะอยู่ที่ประมาณ อี หนึ่ง หรือ อี สอง นะเพราะว่าตรงเนี้ยจะช่วยเพิ่ม damage โดยรวมได้ในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างคุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะสาม สี่ ห้าเนี่ยมันก็จะเฉยๆนิดนึงถ้าใครที่อยากจะดันสุดเนี่ยพอเลยสองไปปุ๊บก็ไปที่หกเลยได้ ทีนี้พูดถึง light cone ประจำตัวสั้นๆหน่อยดีกว่านะซึ่ง light cone อันนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้สวมใส่สร้าง damage เพิ่มอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และหลังจากผู้สวมใส่โจมตีในแต่ละครั้งความเร็วจะเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ได้สูงสุด สาม ชั้นนะครับและทีนี้เมื่อเราเมื่อคนที่ใส่ light cone นี้เนี่ยโจมตีโดนศัตรูนะก็จะทำให้เกิดสถานะชื่อ erode ได้ด้วยนะหรือกัดกร่อนอะไรเงี้ยนะซึ่งสถานะนี้เนี่ยมันนับว่าเป็นการช็อตไฟฟ้านะก็คือเมื่อเริ่มต้นแต่ละ turn เนี่ยถ้าเกิดศัตรูติดไอตัว erode เนี่ยก็จะโดน damage ไฟฟ้าต่อเนื่อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ attack ผู้สวมใส่อีกนะครับก็คือเป็น damage over time อีกอันหนึ่งที่ทับเข้าไปอีกโอ้โหบ้าบอจัดคือเป็น light cone ที่ช่วยเพิ่ม damage และเร่ง damage ต่อเนื่องอีกแหล่งหนึ่งนะครับก็คือแน่นอนส่วนใหญ่ light cone ประจำตัวไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกแทบทุกครั้งอ่ะก็เป็น light cone ที่ดีที่สุดของตัวละครนั้นอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ย Kafka เนี่ยก็มี light cone อีกหลายอันนะที่ใช้ได้ดีไม่แพ้กันนะเอาจริง light cone ฟรีที่ได้จากไอตัว Forgotten Hall Shop เนี่ยก็ถือว่าใช้โอเคเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมี light cone ที่เป็นหน้า pela เนี่ย Good Night and Sleep Well เนี่ยก็ใช้ดีมากเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีงบเนี่ยการที่หา light cone มาใส่แทนแล้วเปิดเป็น อี หนึ่ง หรือ อี สอง ไปเลยเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพราะว่า light cone อย่างของ Good Night ของ pela เนี่ยใครใครมีแบบวางทับห้าชั้นนะโอ้โหบอกเลยเพิ่ม damage เยอะมากนะฮะตัว light cone ประจำตัวเนี่ยสิ่งที่มันเด่นออกมากว่า light cone อื่นๆที่เป็นสายนี้นะก็คือเรื่องของมีการเพิ่มความเร็วด้วยทำให้เราเนี่ยจัดตัวของ relic ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องหาความเร็วเพิ่มเยอะนั่นเองนะฮะในส่วนของการปั้นคร่าวๆเนี่ยคือเอาจริง Kafka เนี่ยก็เล่นสายทำลายล้างก็ได้แต่ว่าก็ไม่คุ้มขนาดหรอกนะเพราะตัวมันออกแบบมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็เป็นสาย damage ดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าสถานะเนี่ยเราจะเน้นค่า Attack ไปเลยนะแบบ Attack สูงที่สุดไปเลยความแรง cri กับอัตรา cri เนี่ยมีก็ได้คือมันก็ skill ธาตุกับไม่ใช่ skill E อะนะ skill ธาตุ skill E กับ ultimate เนี่ยก็ยังติด cri ได้อยู่แต่ว่าไอตัว damage ตอนนี้มันติด cri ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้น attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะคุ้มกว่านะครับเซต relic ที่แนะนำเนี่ยก็คือแน่นอนใส่สี่เซตไฟฟ้าไปได้เลยหรือถ้าใครยังฟ้าไม่ครบเนี่ยก็เป็นสองไฟฟ้าสองมาเซทีที่บวก attack เปอร์เซ็นต์แก้ขัดไปก่อนก็ได้นะครับส่วนไอตัวเซตไอลูกแก้วกับสร้อยตรงกลางเนี่ยก็เป็นเซตของ Space Sealing Station แน่นอนเพราะว่าเซตนี้เนี่ยบวก Attack เยอะมากนะครับแล้วก็ทำ speed ให้ประมาณสักเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบให้มันติดไอตัวเพิ่ม attack เปอร์เซ็นต์จากเซตตรงกลางเนี่ยก็โอเคแล้วนะเพราะฉะนั้นตัวของหัวกับถุงมือเนี่ยก็หาออฟรองที่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะเป็นหลักเลยตัวของเสื้อเนี่ยก็เป็น Attack เปอร์เซ็นต์เช่นกันส่วนรองเท้าเนี่ยถ้าเกิดออฟรองรอบๆเนี่ยได้ speed เยอะแล้วเนี่ยแบบหนึ่งร้อยยี่สิบนิดๆแล้วเนี่ยรองเท้าสามารถเป็น attack เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะคือแบบปั๊ม attack เปอร์เซ็นต์ไปอีกแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มันไม่ได้เนี่ยสามารถใส่รองเท้าเป็น speed ได้เพื่อดัน speed ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับเกมนี้เนี่ยเอาจริงอย่าง Kafka ไม่ได้ต้องเร็วมากหรอกตัวละครแนวๆนี้นะก็ประมาณสักหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ นิดๆก็กำลังดีแล้วนะก็คือแบบจะได้ติดพวก Attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มนั่นเองนะครับ ส่วนแน่นอนลูกไอตัวลูกแก้วเนี่ยเป็น damage โบนัสไฟฟ้า แล้วก็เชือกเนี่ยก็เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ไปได้เลยเช่นกันนะครับ และทีมที่ Kafka ไปด้วยได้เนี่ยก็แน่นอนต้องเป็นทีม damage over time แน่นอนนะ ถือเป็นตัวละครที่มีทีมเฉพาะทางนิดหน่อยเพราะว่าก็ไม่ได้ไปได้กับทุกตัว แต่ทางเกมเนี่ยก็ไม่รู้เรียกว่าใจดีหรือใจโหดดีนะ เพราะว่ายัดมาในตู้เดียวกันหมดเลย ก็คือแบบเนี่ย sambo serval แล้วก็ Luka นะทุกตัวเนี่ยก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่ามี damage over time หมด ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าต้องปั้นทุกตัวพร้อมกันนี่ใครที่แบบทรัพยากรไม่ได้เยอะหรือไม่ได้เติมเพชรดีพลังงานเนี่ยโอ้มีอ้วกแตกอยู่เหมือนกันนะ <laughs> คือเท่าที่ผมเล่นเกมนี้มานี่การปั้นหนึ่งตัวให้เต็มเนี่ยแทบจะใช้เวลาประมาณสักครึ่ง patch อะนะ แต่ก็นั่นแหละนะก็คืออย่างน้อยเปิดมาเก็บไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยๆปั้นเป็นทีละตัวนะก็การจัดทีมก็อ่ะตัวฮิวยืนพื้นหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็คุณแม่หนึ่งตัว อีกตัวนึงเนี่ยต้องต้องเป็นตัว damage over time เสริมอย่างเช่น sambo serval Luka เนี่ยเลือกหนึ่งตัวที่แบบธาตุมันตรงกับหัวมอนได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นสล็อตที่เขาเรียกว่า slot flex นะก็คือใส่ตัว debuff ต่างๆ อย่างเช่น pela silver wolf ก็ได้นะหรือตัว buff อย่างเช่นแอสตาก็ได้นะหรือสล็อตนี้เนี่ยใครที่แบบอยากจะใส่ตัว damage ตัวนึงก็ได้แต่ส่วนใหญ่ตัวที่ประหยัดแต้ม skill หน่อยเนี่ยจะค่อนข้างเข้ากับสล็อตนี้มากกว่าอย่างอย่าง pela เนี่ยเขาดีมากๆคือใช้แต้ม skill น้อยแล้วก็ gen แต้ม skill ให้ทีมได้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นโดยสรุปครับ Kafka เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ต้องเลี้ยงสถานะช็อตไฟฟ้าให้อยู่กับมอนตลอดเวลานะครับอย่าไปเจอมอนที่มันล้างสถานะได้นะ <laughs> แล้วก็ค่อนข้างเก่งทางด้านทำ damage หมู่นะเพราะว่า skill ทั้งตัว ultimate ก็เป็น skill หมู่ skill ธาตุเอ้ย skill ต่อสู้มันเรียกว่าอะไรเนี่ยนั่นแหละไอ้ skill ที่กดอะนะก็เป็น skill ที่โดนหลายตัวได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็แปะไฟฟ้าได้ต่อเนื่องจากหลายแหล่งและแรงมากๆเป็นตัวละครสาย DOT ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อวยนะอันนี้อันนี้จะสรุปสุดท้ายว่าควรเปิดไหมนะผมคิดว่าคนที่อวยเนี่ยเปิดมาเนี่ยน่าจะคุ้มนะครับเพราะเราอวยอยู่แล้วไงแล้วตัวละครเนี่ยดูดูแล้วมันก็ไม่อ่อนนะถึงทีมจะเฉพาะทางนี้หน่อยก็ค่อยๆปั้นมาได้นะเพราะไอ้ sambo เนี่ยก็ด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็ไม่แย่นะก็คือเก่งมากอยู่แล้วนะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมี ไอ ดี บางประเภทที่ผมคิดว่าสามารถข้ามคุณแม่ได้คือหนึ่งคือไม่อวยนะหนึ่งคือไม่อวย แล้วสองคือถ้าคุณมีจินหยวนอยู่แล้วอ่ะคุณจะมีตัว damage หมู่ธาตุไฟฟ้าอยู่แล้วซึ่งผมมองว่าบทบาทของคุณแม่ Kafka เนี่ยค่อนข้างทับซ้อนกับจินหยวนพอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิด ไอ ดี สายงบไม่เยอะแล้วมีจินหยวนอยู่แล้วเนี่ยแล้วไม่ได้อวยคุณแม่ Kafka เนี่ยถ้าเป็นผมผมจะข้ามเพราะว่าเกมนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการเก็บตัวให้ธาตุหลากหลายมากที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการคือเราต้องการธาตุละตัวเอาจริงนะต้องการตัวที่มันเก่งๆเลยอะธาตุละตัวเพราะถ้ามีจินหยวนแล้วเนี่ยก็ก็ข้ามได้ถ้าถ้าไม่ได้อวยนะอันนี้อันนี้อันนี้จริงๆหรือแม้แต่ใครที่แบบไม่ได้มองว่าอยากจะรีบเล่นตัวที่เป็นธาตุไฟฟ้าแบบอะไรอะมีปั้น serval เต็มแล้วก็ปั้นอะไรนะชิงหวินเต็มอย่างเงี้ยมีตัวไฟฟ้าแบบนั้นอะที่มันดีๆอยู่แล้วอะก็ไม่จำเป็นเช่นกันนะครับก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเปิด Kafka เช่นกันไม่ได้ตัวที่แบบเหมือน must ต้องมีอะไรขนาดนั้นอะนะแต่ส่วนตัวเนี่ย ไอ ดี ผมคือไม่มีจินหยวนแล้วก็ยังไม่ได้ปั้นถิงหวินแล้วก็รู้สึกว่า serval ตัวเดียวนี้แบกไม่ได้เลยนะกับกับบอสที่แบบหัวแพ้ไฟฟ้าเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยกะว่าจะลองเปิดสักสักทองนึงว่ามันจะออกว่าคุณแม่จะออกหรือเปล่าถ้าคุณแม่ออกก็ก็ถือว่าโชคชะตาสั่งมาให้ปั้นอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าคุณแม่ไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บกันตีไว้ตัวถัดไปนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ก็หวังว่าจะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นกันไป และข้อมูลเจาะลึกเนี่ยใครที่อยากรู้ด้านไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวมีมากมายหลายช่องนะครับที่นำเสนอข้อมูลเจาะลึกให้คุณได้นะครับหรือเดี๋ยวหลังจากตัวตัวละครออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำข้อมูลเจาะลึกมาให้เช่นกันนะครับผมอยากได้เรื่องไหนก็คอมเมนต์กันมานะสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนใครดูถึงตอนนี้ขอให้ไม่หลุดเหรียญสาธุแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย